นิ้วโป้งนิดนึงค่ะโอเคหนึ่งสองสามยิ้มมะนาวหน่อยโอเคหนึ่งสองสาม ด้วยค่ะ ฝั่งนี้ก็ได้ โอเค หนึ่งสองสาม ขอ mini heart หน่อยครับหนึ่งสองสาม โอเคครับหนึ่งสอง โอเคทีนี้ขออนุญาตจับเอี้ยมเลยครับ จับเร็ว ดีโอเคหนึ่งสองสามสามคนฝั่งนี้มองเฉียงไปฝั่งนู้นเลยครับนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่าโอเคมองเฉียงมองเฉียงอ่าสามคนฝั่งนี้มองเฉียงฝั่งนี้เลยครับโอเคหนึ่งสองสามฝ่ายลุกไปลุ้นมาหนึ่งสองสาม ขอ bye bye นิดนึงครับ bye bye หนึ่งสองสามขอโอเคมาหน่อยได้ครับหนึ่งสองไม่ขอขอสูงสูงหน่อยสูงสูง ไม่ไม่ต้องการก็ได้แต่ขอสูงสูงนะอ่าอ่านั่นแหละโอเคได้โอเคกลัวบังกลัวบังไม่ใช่อะไรโอเคได้ครับหนึ่งสองสามอ่าทีนี้ขอซ้ายขวาหน่อยมาข้างหน้านิดนึง
เล็กเล็กกลางกันพอนะไม่ต้องเล็กกลางแต่ถ้าเล็กกลางเดี๋ยวมันลำบากใจเรา
อ่าโอเค มือคุณนายเลยค่ะ อ่า โอเคได้สวยโอเคหนึ่งสอง
ลำบากใจคนฟัง อ่า
ฝั่งนี้ขอชิดหน่อยแล้วรู้สึกห่างๆหน่อยเออโอเคได้อ่าจะมาสาวมองหน้ากันเลยครับจะมาสาวมองหน้ากัน
บอกว่าณ วันนี้ เออเป็นวันที่สำคัญของกูบ่าวสาววันที่สิบสี่ตุลาคม
เคหัวเราะไปดีใจด้วยนะแกแต่งแล้วโอเค
พศ
อ่าเล่นเล่นไปดีใจเออคุยไปคุยไป
ไม่บอกนะ
นั่นแหละนั่นแหละอ่าหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยเจ้าสาวโอเค
นะครับ เพราะนั้นก็ถือว่า ก็ขอ
โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนเจ้าบ่าวขออีกรอบหนึ่งเพื่อนเจ้าบ่าวขออีกรอบหนึ่งมาเร็ว
ขอบใจ ขอบคุณ นะครับ ญาติพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วม
อ๋อโอเค
เป็นเกียรติร่วมรับประทานและกระเซ็ตแล้ว รวมอวยพรเพื่อการสั่ง ให้กับครูบาสาวนะ เวลาที่ผ่านมาตรงนี้ถือว่า